คุณรู้ไหมคะว่าการทำธุรกิจในทุกๆวันนี้มันเป็นเรื่องง่ายกว่าเมื่อก่อนมาก เมื่อก่อนคุณอาจจะต้องมีอาคารมีการตั้งบริษัทใหญ่โตมากมาย แล้วก็ใช้เงินทุนอย่างมากถึงจะสร้างธุรกิจได้ แต่ว่าทุกวันนี้ธุรกิจมันเริ่มต้นและเกิดขึ้นได้จากที่บ้าน แถมสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วย คุณรู้จักธุรกิจนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าธุรกิจความรู้ หรือการสอนคนนั่นเอง ถ้าหากใครก็ตามแต่ที่ตื่นตัวในเรื่องนี้ แล้วก็รู้จักการเอาทักษะที่ตัวเองมีขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วมาสอนคน แล้วก็ถ่ายทอดมันออกไป แบ่งปัน แล้วคุณก็จะสามารถมีรายได้จากสิ่งนี้ ธุรกิจความรู้เนี่ยโตไวมาก ถ้าคุณให้ความใส่ใจกับรายละเอียด คุณก็จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ความรู้ แตกออกไปได้มากมาย เพื่อนำไปสอนคน ผลิตภัณฑ์ความรู้คืออะไร อย่างเช่นคอร์สสอนออนไลน์ อย่างเช่นหนังสือ อีบุ๊กถ้าหากว่าเป็นความรู้สำหรับเด็กๆ ก็จะเป็นพวกแบบฝึก พวก worksheet พวก flashcard ต่างๆ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอในการสอน สิ่งเหล่านี้มีคนเคยทำสำเร็จมามากมายแล้ว ทำออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้น รายได้ปีละหลายสิบล้าน ก็มีคนทำมาแล้ว และ KruKik ก็เป็นหนึ่งในนั้น และวันนี้อยากจะมาบอกคุณว่า ถ้าคุณเป็นใครคนหนึ่งที่กำลังเบื่องานประจำอยากจะหางานใหม่ หรือว่าคุณไม่ได้อยากหางานใหม่ อยากทำงานเดิม แต่ว่ามีรายได้เสริมเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะหาเวลาขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมา จากที่บ้านหรือจากที่ไหนก็ตามที่คุณอยู่ แค่คุณมีความรู้และทักษะบางอย่าง และสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณนั้นไม่เหมือนคนอื่น เพราะโลกทุกวันนี้ถ้าใครไม่ยอมเอาธุรกิจหรือเอางานของตัวเองมาไว้บนโลกออนไลน์ คุณจะเอาแล้วนะ แล้วคุณจะตามโลกไม่ทัน แล้วคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นจงเริ่มต้นมองหาทักษะที่ตัวเองมี และการเอาขึ้นมาบนออนไลน์ มันต้องมีกลยุทธ์ มันต้องมีวิชา มันต้องมีเครื่องมือ สิ่งเหล่านี้คุณจะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้กับ KruKik ในคอร์สออนไลน์ที่ KruKik ได้เปิดขึ้นมาเพื่อสอนคนให้ทำธุรกิจความรู้เป็น ถ้าหากคุณมีความรู้ความสามารถหรือทักษะเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษ วิชาศิลปะดนตรี ฟิสิกส์ชีวะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำเทคโนโลยีต่างๆ ประดิษฐ์สิ่งของ หรือว่าการคิดค้น แล้วคุณอยากจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะแตกลาย และมาทำเป็นธุรกิจความรู้ได้อย่างไร คุณต้องเข้ามาในคอร์สนี้ เพราะคอร์สนี้สำหรับคุณที่จะสามารถช่วยให้คุณสร้างธุรกิจได้คนมากมาย เขาพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับคุณ ขอเพียงแค่คุณกล้าและออกมาทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความรู้อะไร รู้ไหมคะว่าธุรกิจความรู้มันมหัศจรรย์แค่ไหน คุณอาจจะเคยเห็นตัวอย่างจากคนที่ออกมาสอนแล้วมีรายได้มากมาย มันคือเรื่องจริง และมันเกิดขึ้นมาแล้วกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณตรงนี้ KruKik เคยเป็นครูที่สอนอยู่ในระบบ และก็สอนทุกปีทุกปีซ้ำๆจนวันหนึ่งตัดสินใจว่าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้แล้ว เพราะว่าการทำงานประจำการอยู่บนโลกออนไลน์มันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ KruKik อยากได้ KruKik เริ่มพัฒนาตัวเองเรื่องจิต เรื่องความสามารถทักษะของตัวเอง แล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองสอนสิ่งที่ตัวเองทำนั้นย้ายมาอยู่บนโลกออนไลน์ แตกลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมาย และคนต่อคิวซื้อกัน และสิ่งเหล่านี้มันขายได้ตลอด เพราะ KruKik ทำมา 7 ปีแล้ว รายได้มากมายที่ทำอยู่บนออนไลน์ ไม่เคยกลับไปที่ออฟไลน์อีกเลย จะทำงานที่ไหนก็ได้ เลี้ยงลูกได้ด้วยตัวเอง และมีความสุขในชีวิตมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คนเรามีความสุขในชีวิตมากขึ้น เราจะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็จะสร้างรายได้ได้มากขึ้น เพราะว่าจิตใจเราไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่มีขีดจำกัด ถ้าคุณอยากมายืนตรงนี้ คุณอยากเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในโลกออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ แล้วคุณอยากจะเข้ามาสร้างผลิตภัณฑ์ความรู้ สร้างธุรกิจความรู้ คุณเข้ามาได้ทันที โดยคุณสามารถเรียนรู้จาก KruKik ได้โดยตรง ที่จะสอนให้คุณปั้นให้คุณสามารถที่จะเปิดธุรกิจความรู้ของตัวเอง บนโลกออนไลน์และขายดี ไม่ใช่แค่ขายได้ แต่คุณจะขายดี เพราะ KruKik มีเคล็ดลับและจะถ่ายทอดเป็นครั้งแรกให้กับคุณในคอร์สนี้ ถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับการย้ายงานจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ และทำรายได้มากขึ้นกว่า 10 เท่า ถ้าคุณกล้าแค่เข้ามา และเปิดใจและทำมัน คุณจะได้สิ่งเหล่านั้นที่คุณต้องการ เพราะ KruKik ทำสำเร็จมาแล้ว คุณต้องเรียนจากคนที่เคยทำมาแล้วจริงๆ เท่านั้น เพราะฉะนั้น KruKik รอเจอทุกๆ คน คนที่กล้าที่จะลงทุนกับตัวเอง คนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เรามาเจอกันในคอร์ส